ครับอ่าเนี่ยครับโปรแกรม Keylogger นะครับที่มีปัญหานะครับ คือถ้าผมพิมพ์ในตัวโปรแกรม Keylogger เลยเนี่ยครับ มันจะใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ภาษาไทยเนี่ยครับ ก็เป็นภาษาไทย ผมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษครับ ก็ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ถูกต้อง แต่พอผมมาทำใน Notepad นะครับ มันจะค่ามันจะผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วใน Keylogger เป็นภาษาไทย ผมมามากดที่ Notepad นะครับปั๊บ แล้วตรงนี้มันเป็นภาษาอังกฤษ คือ Notepad มันใช้ภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แล้วมันก็มาเปลี่ยนค่าตรงนี้ให้อัตโนมัตินะครับ พอเรากลับมาที่ Keylogger ใหม่ มันก็เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วมาที่ Notepad ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอผมพิมพ์นะครับ มันก็จะขึ้นค่าภาษาไทยครับผมคิดว่ามันน่าจะไปอ่านตรงโปรแกรม Keylogger เลยนะครับ มันไม่ได้มาอ่านที่ใน Notepad นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ พิมพ์มันก็ค่ามันจะสลับกันนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนภาษาไม่ได้ด้วยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดเปลี่ยนภาษา พอผมกดเปลี่ยนภาษา มันจะเป็นภาษาไทยก็จริง แล้วมันก็จะกลับมาเป็นภาษาอังกฤษอีกนะครับ ส่วนใน Word นะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ เป็นปัญหาเดียวกับ Notepad เลยนะครับ เนี่ยครับภาษาไทย อันนี้ใช้ภาษาอังกฤษอยู่ครับ มันขึ้นภาษาไทย เป็นปัญหาเดียวกันนะครับ ในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็เป็นปัญหาเดียวกันหมดเลยนะครับ ครับยังไงช่วยรบกวนดูให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ